ขณะนี้เป็นเวลาตีสี่หกนาที คณะญาติธรรมวัดบ้านหนองเต่ากำลังเดินทางไปที่งานกฐิน วัดธาตุฝุ่น อำเภอสว่างแดนดิน จังหวัดสกลนครครับ
ไปหน้าอ่อน
อีกประมาณยี่สิบสองกิโลถึงอำเภอสว่างแดนดินนะครับ เข้าเขตจังหวัดสกลนครเป็นที่เรียบร้อยนะครับ มุ่งหน้าเดินทางไป วัดธาตุฝุ่น อำเภอสว่างแดนดิน จังหวัดสกลนคร ร่วมพิธีกฐินที่วัดธาตุฝุ่นนะครับ อนุโมทนากับทุกท่านที่ ชมคลิปนี้นะครับ ท้องฟ้าแจ่มใสมาก โอเคครับ ถึงทางเข้าวัดถ้ำฝนพระธาตุฝนแล้วนะครับ นี่คือทางเข้าวัดธาตุฝนนะครับ บรรยากาศพระธาตุฝนตอนเช้า ป่าเงียบสงบมากนะครับ เป็นวัดของหลวงตาเลิศ โอภาโสนะครับ พ่อแม่ครูอาจารย์สายวัดป่ากรรมฐาน นะครับ เดินทางมาถึงวัดธาตุฝนเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามช่องเด็กวัดป่า Channel ให้ด้วยนะครับ กดติดตามเยอะๆจะพาทุกท่านเดินทางตามสายวัดป่ากรรมฐาน สายพ่อแม่ครูอาจารย์สายหลวงปู่มั่นพุทธโตนะครับ มีอสมมายืนต้อนรับ ตรวจวัดอุณหภูมิคนที่มาร่วมกฐินที่วัดธาตุฝนด้วยนะครับ ท่านอสมที่นี่เคร่งครัดมากเข้มเข้มงวดมากครับผม เกือบมาไม่ทันนะฮะพระสงฆ์ออกรับบิณฑบาตพอดีครับ เมื่อกี้เดินรอบวัด สุดท้ายนั้นเป็นที่ตายแถว โอ้โห คนเยอะมาก เยอะจริงๆครับ สภาพตาตื่นเช้าว่าตื่นตั้งแต่ตีสามครึ่ง เดินทางไปสี่โอ้โห มั่งเพิ่มมาวัดธาตุฝุ่นอย่างเดียว อนุโมทนาสาธุท่านนะครับ ครับ บรรยากาศ นี่คือองค์พระธาตุฝุ่นนะครับ ที่กำลังก่อสร้างต่อเติม โครงสร้างบน สร้างต่อเติมให้ฐานแข็งแรงขึ้นนะครับ ได้บรรจุพระบรมสารีริกธาตุเป็นเรียบร้อยเรียบร้อยนะครับ โดยมีองค์หลวงปู่บุญมาคัมภีรธัมโม เป็นองค์ประธานในการบรรจุพระธาตุนะครับ นี่คือรูปครับ รูปด้านหน้าเจดีย์พระธาตุครับผม พามาชมด้านในนะครับ นี่คือองค์จำองค์พระธาตุฝุ่นจำลองนะครับ ถ้าเสร็จออกมาจะเป็นแบบนี้นะครับผม สวยงามมากนะครับ ฝากอนุโมทนาสาธุทุกท่านที่ชมคลิปนี้นะครับ กดไลค์กดแชร์ช่องเด็กพัฒนา Channel ด้วยนะครับ